ถ่ายภาพดีครับ
ครับวันนี้เราเตรียมมานี่กล้องแบบเล็กนี่
วินึกว่ามือถือ
โอ้
เป็น Kodak Play Sport หรือแซด
Play Sport
เอ็กซ์สาม
ว้าว
นะครับ
อ่าครับ
เป็นกล้องที่เดี๋ยวนี้เนี่ยเมืองนอกเริ่มฮิตแล้วเพราะเป็นกล้องแบบว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
point and shoot ก็คือเล็งปั๊บก็กดถ่ายเลยเป็นอะไรที่ง่ายๆ
อ๋อ
แล้วก็เน้นถ่าย
อ๋อ
สอง อย่างคือถ่าย movie คือถ่ายวิดีโอเป็นหลัก
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีถ่ายภาพนิ่ง ห้า ล้านพิกเซลด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วพอถ่ายปั๊บก็เข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็อัปโหลดได้สะดวกเพื่อให้
โอ
อ๋อ
อัปโหล้ดได้ง่าย
ง่ายจัง
เช่น วิดีโอก็ไป YouTube
YouTube ได้เลยอ่าครับครับ
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับภาพนิ่งอาจจะไปที่ Facebook ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ครับครับ
อืมอันนี้แอบเห็นว่ามี
นะครับ
waterproof ด้วย
ใช่แล้วกล้องตัวนี้เด่นก็คือสามารถถ่ายใต้น้ำได้ลึก สาม เมตรด้วย
แล้วครับอาจารย์เราจะใช้เทคนิคยังไงดีครับ
วิธีง่ายๆนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ สังเกตปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เกี่ยวกับกล้องนะครับ
ปุ่ม อ่าครับ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะถ่ายรูปแล้วก็กดกล้องนะครับ
กล้อง ครับ
ทีนี้ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอก็วงแหวนนี้ครับก็เลื่อนไปทางซ้ายนะเลื่อนไปทาง
อ่
อืม
ซ้าย
า
เหมือนกดมือถือเลยค่ะอาจารย์
ก็ ก็จะมีวิดีโอ ซึ่งวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ถึงคุณภาพ
ครับ
High Full High Def
อ
คือ หนึ่งพันแปดสิบ
อืม
ืม
พี เลย เสร็จแล้วเราอยากจะดู play ภาพดูเราก็กด ปุ่มที่สองนะครับเป็นสัญลักษณ์
อ่าครับ
play ภาพกด play ก็ดูได้นะครับ
อืม
ภาพนิ่งก็ดูได้ ถ้าเป็นภาพวิดีโอก็กดไปนะครับ ถ้าเจอภาพวิดีโอปั๊บเราก็กด play วิดีโอได้เลย
อ๋
นะ
ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ
อ
โห
ใช้งานได้สะดวกสบายมากเลยครับอาจารย์
ใช่ครับง่ายๆ
อันนี้โกดักอะไรนะคะอาจารย์
Kodak Play Sport นะ ครับ
Play Sport
Play Sport
รหัสเขาก็คือ แซด เอ็กซ์ สาม
แซด เอ็กซ์สาม
แซดเอ็กซ์สาม
ครับ
ครับอาจารย์แหมคุณสมบัติเยอะขนาดนี้กันเดี๋ยวเราไปเก็บภาพทั้งวิดีโอ
อืม
movie แล้วก็ภาพนิ่งกันดีกว่าครับอาจารย์ได้ครับ
ใช่เพราะว่าพอดีเราจะมีการแสดงด้วย
ใช่
จระเข้
ใช่การแสดงจระเข้
สัตว์เลี้ยงน่ารักของอาจารย์ไงครับ
ซึ่ง
ไปเลย
ซึ่งเหมาะกับการถ่ายภาพ movie มากนะครับ
ครับ
สิบปีครับจระเข้สายพันธุ์น้ำจืดที่ twenty year old face ก็กระไร จ้า จ้า โอหางมันยาวครับ Number one มิสเตอร์เอกราชเอกราช twenty-five year old เอกราช face water crocodile เอกราชอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีครับจระเข้สายพันธุ์น้ำจืดขึ้นมากันช้าๆ พอแล้ว
ท่านผู้ชมครับมาดูแมวที่บ้านผม
โอ้วันนี้อาจารย์พาแมวมาด้วยเหรอครับ
เออเนี่ยแมวที่ผมเลี้ยงเอาไว้ ที่ฝากเขาเลี้ยงไว้
อ๋อนี่ฝากเขาเลี้ยงไว้เหรอครับเนี่ย
นะครับ
แมวแมวบ้านอาจารย์ตัวใหญ่เท่าคนเลยเหรอคะ
อัน
โน่นนะครับ
อันนี้
เขาเรียกว่าเสือขาว
อ๋อ
อ๋อ
โอ้มันเป็นพันธุ์ที่หายากมาก
หาดูได้ยากนะครับ
มีแค่สองตัวที่นี่เท่านั้นเอง
อื
อ๋อ
มหนูว่าคืออยู่ในกรงมันก็ดูน่ารักดีค่ะอาจารย์แต่ว่าถ้าไม่มีไม่มีกรงเนี่ย
อ่า แต่เมื่อไหร่ไม่มีกรงแล้วครับก็ตัวใครตัวมัน
แยกไม่ออกเลยค่ะอันไหนหมีอันไหนควาย
บ้าแยกไม่ออกเนี่ยนี่หมีนี่ก็ควายเฮ้ยไม่ใช่
อันนี้ อ่ะ อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำ
โอ้ จับมือ shake hand
ครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องลอง โอ้โห